ปันคุณทีวี
สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ดูบัวคาเฟ่กันนะครับนะพวกเด็กๆแล้วก็แม่เข้าไปละ ก่อนเข้าเขาก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือให้ด้วยนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับหนูเห็นบัวใหญ่ไหม แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเปิดโอกาสให้เราลงไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูรอบๆก่อนนะ
มาทำบุญได้
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นี่อ๋อแต่เป็นรถจักรยานที่นั่งซ้อนไม่ได้อ่ะโอ้เสียดายจัง หนูกำลังถ่ายอะไรอยู่ครับถ่ายบัว
ถ่ายต้นไม้ตรง
หรอไหนดูซิ
นู่นนะ
นี่บัวมีบัวใหญ่ด้วยเนี่ย ไปเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับนี่บัวเยอะแยะเลยเห็นไหม
แต่ก็ซูมไม่ได้
สนใจกันใหญ่เลยไหนน้องคุณได้ภาพอะไรบ้างครับเอามาให้ดูหน่อยสิ
นี่
วันนี้เรามากันวันอาทิตย์นะครับคนก็ จริงๆก็เริ่มทยอยมากันเยอะละตอนนี้เรามาเดินดูแถวนี้ก่อนว่ามีอะไรนี่ อาหารน้องไก่20 บาทนะ ทางนี้เขาเตรียมไว้ให้เป็นอาหารคล้ายๆเป็นอาหารอัดเม็ดนะ เหรออะไรไหนเข้าไปดูซิ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอุ้ยไก่เพิ่งตื่นนอนหรือเปล่าเนี่ยผมก็เซิงเชียว อุ้ยดูดิไก่อ้วนตัวเตี้ย <laughs> มาเข้าไปดูใกล้ๆครับเข้าไปดูใกล้ๆ อย่าไปวิ่งไล่หรืออุ้มไก่นะรู้เปล่า ไม่จริงไม่จริงนี่เขามาแล้ว นี่เหรอไก่นะเราไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> ไก่อ้วนเตี้ยดูดิเขาไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อยู่เฉยๆ
ตัวนี้น่ากลัว เฮ้ยมันมา
<laughs> ไม่เป็นไร เดินมาเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ <laughs> เห็นไหมเขาไม่เห็นทำอะไรเราเลยเขาอาจจะมาทักทายก็ได้เขาเดินมายินดีต้อนรับครับหนูน้อยใช่ไหม <laughs>
หนูไม่ได้ยินเสียง
หรอเอาไปดูนู่นที่ไปดูนู่นตรงนี้มีอะไร
ให้ครั้ง
นี่ไหนขอดูหน่อย เป็นอาหารอัดเม็ดนี่มา
วางไว้
ไปเข้าไปครับตรงนู้นเยอะเลยนะโอ้โหอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ตัวนี้ตลกตลกอ่ะดูดิเขาเรียกเอกลักษณ์นะ เท่ไม่เหมือนใคร <laughs> อันนี้ก็น่ารักนะครับนี่ขนขาวปุกปุยน่าจับแต่ว่าอย่าไปจับนะ เขาจะหวงเนื้อหวงตัวก็ได้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะน่าจะ ซื้อติดไปเล่นที่บ้านดีไหม ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่โหติดใจแล้วเนี่ย ติดใจแล้วติดใจแล้ว นี่ตรงนี้เขาตกแต่งเป็น น้ำตกลดหลั่นกันมานะ
มีคนกลัวไก่ใหญ่
มีปลานอนนิ่งๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ปลาเขานอนนิ่งเลยน้ำใสอะ น้ำใสไหลเย็นเห็นปูปลาแต่นี่เห็นแค่ปลาอย่างเดียว อะไรอ๋อเมื่อกี้เราเห็นตุ๊กแกเกาะอยู่ตรงหูหมี <laughs> นะขาเขาเจ็บเขาไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา หรอ ไหนล่ะ ไหนล่ะ เข้าไปใกล้เดี๋ยวก็หล่นมานะ อ่ะซูมซูมเข้าไปหน่อยโอ้ ตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เรามากันที่โรงนาดูบัวนะครับ พาเด็กๆไปดูซิว่าเขามีอะไรบ้างนะอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ตรงโน้น มาแล้วโอ้ยนี่อะไรเนี่ย แพะนะ ให้อาหารแพะหน่อยครับ ของอร่อยมาแล้วลุยเลยพวกเรา
โอ้โห ขาแกะ
อันนี้เขาเรียกว่าแพะครับไม่ได้เรียกว่าแกะ
อ๋อดูเหมือนแกะมากเลย
โอ้แกะต้องขนปุยสิ
แกะมี
ค่อยๆนะ กว้างใหญ่ไพศาลนี่ถ่ายมุม360องศา ทนแดดทนร้อนเพื่อให้ได้ภาพ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรจะไปไหนครับ <laughs> ทำไมทำท่าอย่างนั้นน่ะ
ตายเฉย
อ๋อไปที่กระต่ายเฉยๆทำไมเดินท่านั้นน่ะฮะ
เป็นกรอบ
<laughs> ยังไม่ได้ขายลานเหรอ หรือว่าลานจะหมดครับดูดีเดิน เป็น ที่นั่งพักผ่อนของแขกที่มาเที่ยวนะครับนี่มีชิงช้าให้โต้เล่นสบายใจด้วย ระหว่างทางก็โอ้สถานที่เขาสวยนะสวยสวยจริงๆนี่ไงเราเจอเจ้าบ้านแล้วนะโอ้ตัวใหญ่มากๆเลย น้ำเขาสะอาดครับ นั่นแน่ สนุกเปล่า
สนุก
<laughs>
พี่ไม่เคยเจอมั่งคะ
โอ้โอ้โอ้ระวัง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 
มันลื่นจ๋าพี่จ๋าคะพี่เห็นไหมหนูช่วยเจอมากขาว
ครับ ครับ อ๋อ นี่ตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้นะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะแต่เราก็มายืนอยู่บนสะพานดูเป็นเกาะกลางน้ำเป็นบ้านของไก่ตัวน้อยๆนะครับแล้วก็นี่ ถ่ายบรรยากาศให้ดู อ้อยลมเย็นสบาย ถ้ามาตอนแดด ร่มลมตกนะสุดยอดเนี่ยสถานที่ที่สำหรับให้แขกที่มา เข้าชมเนี่ย เดินได้สบายสะอาดมากๆดูสิถ้ามีสกูตเตอร์นะกดไม่ยั้งครับ
เมื่อกี้แมวของมันกอด
นี่แต่ต้องคอยระมัดระวังนะคนเดินกันเยอะ ที่นี่เขามีอาหารปลาห่อไว้ให้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ เข้ามาแล้วก็สามารถซื้ออาหารปลา เข้ามาไม่ต้องกลัวอดครับมีร้านอาหารให้บริการเยอะแยะเลยนะสถานที่นั่งก็เพียบพร้อม เรามาดินแดนแห่งกระต่ายนะ
เมื่อกี้มันวิ่งแล้ว
หรอไปดูไปเร็วไปดูกระต่ายเร็ว
ตายวิ่งแล้ว
เป็นไงนิ่มไหม
จ๋า
โอ้
ครับ
ครับผม
ตายวิ่งแล้ว
โอ้แครอทหมดแล้วอ่ะเรา ไม่ได้ให้อาหารเขาละอย่าไปจับเขาแรงนะ ปันผลกับน้องคุณชอบกระต่ายนะอ้าว <laughs> ชอบอะไรนะวิ่งหนีใหญ่เลย โอ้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 
กี้เห็นกระต่ายวิ่งแล้วตกใจหมด ตกใจหมดเลย
<laughs> อย่าแกล้งน้องแกล้งน้องอยู่ข้างบน
เขาเป็นผู้ตามจริงๆหรือเปล่า
ก็นกแก้วจริงๆไงอย่าให้ล่วงนะถ้าล่วงเดี๋ยวแตก ชะอุ้ย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูสิสีเขียวสวยๆอ่ะ โอ้วันนี้มีของมาขายเต็มไปหมดเลยนะเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ จักรยานก็เอาเข้าได้ด้วยมีของขายเพียบเลย ทั้งของกินของประดับนะครับ วันนี้เรามาแวะร้าน ไมโลนี่เขาขายไมโลหลังปังอายะนะ เดี๋ยวเรามาดับร้อนกันที่ดูบัวคาเฟ่นะครับในนี้เลยเข้าไปเลยแอร์เย็นฉ่ำ อยู่ข้างนอกร้อนระอุ ควันออกปากเลยนะเข้าไปเลยครับ กดเจลล้างมือด้วยนะอย่าลืมเรามีเป็นของส่วนตัวของเรา มันเลยมันเลย โอ้บรรยากาศดีอ่ะ น่ากินไปหมด นี่มากระลอง
สตรอเบอรี่หนึ่งนมเย็นหนึ่ง
เนี่ยดูนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับตกแต่งสวยงามมาก ตรงนู้นก็น่านั่งเห็นไหมนะเขาจัดที่เป็นแบบ เป็นน้ำตกลดหลั่นกันมาเลยเนี่ยมีคนเข้าไปนั่ง ทำอะไรกันอยู่ครับสุมหัวดูดอะไร <laughs> ฮะ โอ้โห แสดงว่าเหนื่อยนะไม่กินกันคนละแก้วล่ะ หายหันมามองหน่อยครับ ไม่รู้จักกันเลยละชั่วโมงนี้ <laughs> บรรยากาศ ให้คล้ายๆหน้าร้านตึกแถวเลยเนี่ยมีลูกกรงปิดอย่างนี้ <laughs> นี่จัดมาแล้วครับชุดนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร รู้อย่างเดียวคือมากระลอง3ชิ้นแล้วก็อะไรครับอันนี้ เล็กนี้สั่งอะไรเนี่ยกาแฟเหรอ อ๋อลาเต้เย็น อันนี้เป็นลาเต้เย็นของผู้ใหญ่นะหนูกินไม่ได้หรอกอ้าวอ้าว อ๋อกินเลยกินเลย เขาเรียกมากระลอง อร่อยป่ะ ดูท่ากินดูท่ากิน ของข้าคนเดียวเลยแก้วนั้นใช่ไหม <laughs> มาเร็วเข้าเร็ว น้องควายรออยู่น้องควายรออยู่ <laughs> นี่ มาแล้วครับ นี่เคยเห็นเป้าเคยเห็นเป้า
คอยดูนะ
นี่ไง
ค่อยแก่
หืม ควายแก่เหรอหุ้ยนี่ยังดูเด็กๆอยู่นะเนี่ยรู้ป่ะ ดูนะครับดูนะครับนี่คือวิธีการให้อาหารน้องควายนี่ น้องคุณไม่ให้ตัวน้อยอ่ะ เหรอ เห็นไหมเขาไม่ทำอะไรซะหน่อย โอ้ยยืนแล้ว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  <laughs> ยืนแล้วยืนแล้วกลัวอะไรแล้วนี่เห็นแม่เนี่ยเห็นแม่เนี่ย โอ้ยทำไมตัวเขาแคระเหรอ
เออทำไมตัวเตี้ยเนาะ
ตัวเตี้ย นี่พามาดูบัวนี่ดูบัวจริงๆเลยเห็นไหมเนี่ยนะ มันเริ่มเทิ่มเลยนะมีเยอะมากแต่ ไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะ ช่วงหน้าที่บัวออกดอกเยอะนี่สวยน่าดูเลย ที่ขออีกทีหนู
เอาอีกทีอีกที
<laughs>
จับเลย
เห็นไหมเห็นไหมไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ส่งให้เขาดีๆส่งให้เขาดีๆครับ
พอแล้วพอแล้วครับ
นี่เรามาเที่ยวแล้วเราต้องล้างมือให้สะอาดนะครับนี่เมื่อกี้ไปจับ สัตว์มานะเมื่อกี้เราไปจับสัตว์มาโอ้ยอย่าไปเช็ดตาอย่าไปเช็ดตา ล้างแล้วก็ล้างไปเลยอย่าไปจับหน้าตานะ ในนี้ก็มีร้านอาหารสินค้า ของฝากเต็มเลยนะครับ จากที่เมื่อเช้าเราเดินทางมาเนี่ยรถเพียงไม่กี่สิบคัน นี่รถทยอยกันเข้ามากันใหญ่เลยเห็นไหม แนะนำคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ให้มาช่วงเช้าๆเลยว่าที่นี่เปิด 8 โมงเช้าหรืออีกรอบหนึ่งก็มาตอนช่วงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกช่วง 4-5 โมงเย็นอย่างเงี้ยนะเพราะตอนช่วงนี้แดดกำลังแบบ ระอุครับ เป็ดว่ายน้ำในคลองอันนี้เป็ดว่ายน้ำในสระบัว ตาก็จ้องแลมองเพราะในสระบัวมีหอยปูปลามีหรือเปล่าไม่รู้ สุดท้ายนี้วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ดูบัวคาเฟ่นะสนุกไหมครับ สนุกมากเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใช่หนูฝากช่องแล้วกัน
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปันคุณทีวี